สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูลูกน้ำในรายวิชาวิทยาศาสตร์ป สาม วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้เกิดปรากฏการณ์ขึ้นและตกของดวงอาทิตย์และการกำหนดทิศกันนะคะ แล้วเอ นักเรียนจำได้หรือเปล่าเอ่ยว่าในคาบที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันไปคะ ถูกต้องค่ะ ในคาบที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องการหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้เกิดกลางวันและกลางคืน ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาใหม่ เราก็ไปทบทวนเนื้อหาเก่ากันเลย จากคาบที่แล้วเราได้สร้างแบบจำลองการเกิดกลางวันและกลางคืนทำให้เราได้ทราบว่าการเกิดกลางวันและกลางคืนเกิดจากการที่โลกหมุนรอบตัวเองจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก ส่วนที่ได้รับแสงเป็นกลางวัน ส่วนที่ไม่ได้รับแสงเป็นกลางคืน การหมุนรอบตัวเองของโลกเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่มีที่สิ้นสุด จึงทำให้เกิดเป็นวัฏจักรและเกิดขึ้นซ้ำๆในทุกๆวันค่ะ
สำหรับการเตรียมตัวในบทเรียนนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เล่มที่สอง ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่ หกสิบสาม ค่ะ ส่วนหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม ให้นักเรียนเปิดในหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด ค่ะ แต่สำหรับนักเรียนคนใดที่ไม่มีแบบบันทึกกิจกรรม นักเรียนสามารถดาวน์โหลดไฟล์กิจกรรม และใบสรุปความรู้จากไฟล์ที่ครูแนบให้ได้เลยนะคะ และถ้าหากนักเรียนไม่มีปรินเตอร์ นักเรียนสามารถจดคำตอบลงในสมุด หรือกระดาษ เอ สี่ ได้เลยค่ะ นักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูจุดประสงค์ของบทเรียนนี้กันค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสร้างแบบจำลอง เพื่ออธิบายปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ และการกำหนดทิศ สอง เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ขั้นพื้นฐาน ด้านการสังเกต การลงความเห็นจากข้อมูล และการลงข้อสรุป สาม เพื่อให้นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน และใฝ่รู้ใฝ่เรียน
หลังจากที่เราได้ทราบจุดประสงค์กันไปแล้ว นักเรียนคิดว่าเราจะได้เรียนเรื่องอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะได้เรียนเรื่องการหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้เกิดปรากฏการณ์ขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ และการกำหนดทิศค่ะ แล้วเอ นักเรียนทราบหรือเปล่าเอ่ยว่าเราจะเรียนรู้ด้วยวิธีการใดคะ ใช่แล้วค่ะ เราจะเรียนรู้ด้วยทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ การสังเกต การตีความหมายข้อมูล และการลงข้อสรุปค่ะ สุดท้ายนักเรียนคิดว่าเรียนแล้วสามารถนำไปทำอะไรได้บ้างคะ หลังจากที่เรียนแล้ว นักเรียนจะสามารถอธิบายการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ และการกำหนดทิศที่เกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลกได้ค่ะ
กิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การหมุนรอบตัวเองของโลกทำให้เกิดปรากฏการณ์อะไร ตอนที่สอง ทำเป็นคิดเป็น จุดประสงค์ของกิจกรรม นักเรียนคิดว่าเราทำกิจกรรมนี้เพื่ออะไรคะ เราทำกิจกรรมนี้เพื่อสร้างแบบจำลองและอธิบายปรากฏการณ์การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ และการกำหนดทิศค่ะ นักเรียนสามารถบันทึกจุดประสงค์นี้ลงไปในหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมหน้า ห้าสิบเจ็ด ได้เลยนะคะ สิ่งที่ต้องใช้ในการทำกิจกรรม หนึ่ง ลูกโลก สอง ไฟฉาย สาม กรรไกร สี่ กระดาษเทาขาว ห้า ดินน้ำมัน หก เทปใส เจ็ด ไม้จิ้มฟัน หากนักเรียนเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้ว เราก็ไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
ทำอย่างไร หนึ่ง สร้างแบบจำลองการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ และการกำหนดทิศดังนี้ เราจะให้ลูกโลกแทนโลกของเรานะคะ ส่วนดินน้ำมัน เราก็จะปั้นให้เป็นตัวตุ๊กตา ซึ่งเราจะให้แทนผู้สังเกตบนโลกค่ะ
ส่วนตัวตุ๊กตานี้ เราจะนำมาวางบนกระดาษแข็งเทาขาว ซึ่งขอบกระดาษแข็งเทาขาว เราก็จะให้เป็นขอบฟ้าของผู้สังเกตบนโลกค่ะ และเมื่อเรานำตัวตุ๊กตาไปติดบนลูกโลกนะคะ เราก็จะให้ตัวตุ๊กตาหันหน้าไปทางขั้วโลกเหนือ หรือหันไปทางทิศเหนือนั่นเองค่ะ เอ แล้วแท่งแหลมที่ยื่นออกมาจากผู้สังเกต นักเรียนลองทายดูว่ามันคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ แท่งแหลมที่ยื่นออกมา นั่นก็คือไม้จิ้มฟันนั่นเองค่ะ ซึ่งไม้จิ้มฟันก็จะเสียบไปบนตัวตุ๊กตา เพื่อแทนแขนข้างขวาของผู้สังเกตบนโลกค่ะ ในขั้นตอนที่สอง เราจะจัดอุปกรณ์แบบในรูปนี้เลยนะคะ โดยเราจะวางไฟฉายไว้ทางด้านขวาของตัวตุ๊กตา สังเกตง่ายๆเลยนะคะ ก็วางไว้ด้านเดียวกับไม้จิ้มฟันนั่นเองค่ะ โดยที่เราจะวางไฟฉายให้ห่างจากลูกโลกประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ตอนนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่าแบบจำลองของเราก็จะมีลูกโลกซึ่งแทนโลก ตัวตุ๊กตาซึ่งแทนผู้สังเกตบนโลก เอ แล้วไฟฉายแทนอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ในแบบจำลองนี้เราจะให้ไฟฉายแทนดวงอาทิตย์ค่ะ เนื่องจากไฟฉายเป็นแหล่งกำเนิดแสงเช่นเดียวกับดวงอาทิตย์ และตำแหน่งของผู้สังเกตที่ตำแหน่งนี้นะคะ เราก็จะให้เป็นตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ ขั้นตอนที่สาม เปิดไฟฉาย สังเกตตำแหน่งของไฟฉายเมื่อเทียบกับตัวตุ๊กตา ทำเครื่องหมาย อี บนแผ่นกระดาษวงกลม ตรงตำแหน่งที่เริ่มเห็นแสงตกกระทบบนกระดาษ แล้วบันทึกผล ในขั้นตอนที่สี่ เราก็จะมาหมุนลูกโลกกันค่ะ โดยถ้าเรามองลูกโลกจากบริเวณขั้วโลกเหนือ เราก็จะหมุนลูกโลกในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาค่ะ ที่เราให้หมุนในทิศทางนี้ เพื่อเลียนแบบการหมุนของโลกในอวกาศจริงๆนั่นเองค่ะ โดยนักเรียนก็จะหมุนลูกโลกมายังตำแหน่งที่ สอง สาม สี่ และ หนึ่ง ตามลำดับนะคะ และในแต่ละตำแหน่ง นักเรียนจะต้องสังเกตตำแหน่งของไฟฉายเทียบกับตำแหน่งของตัวตุ๊กตาค่ะ จากนั้นนักเรียนจะต้องทำสัญลักษณ์ ดับเบิลยู ลงบนแผ่นกระดาษวงกลม ในตำแหน่งที่นักเรียนสังเกตเห็นแสงตกกระทบเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนที่ห้า หมุนลูกโลกทวนเข็มนาฬิกาต่อไปอีกสองรอบ และร่วมกันสังเกตตำแหน่งที่แสงตกกระทบบนแผ่นกระดาษวงกลมเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย แล้วบันทึกผลค่ะ
หลังจากที่นักเรียนได้ทราบขั้นตอนการทำกิจกรรมไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมบันทึกผลสังเกตในแบบบันทึกกิจกรรมหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด หรือในไฟล์แบบบันทึกกิจกรรมที่ครูได้แนบไว้ให้แล้วนะคะ ถึงตอนนี้ครูลูกน้ำคิดว่านักเรียนบางคนต้องตอบได้แล้วแน่ๆเลย ว่าการที่เราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและตกเกิดขึ้นได้อย่างไร และนำไปสู่การเกิดอาทิตย์ได้อย่างไร เดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันและไปสังเกตผลพร้อมๆกันเลยค่ะ
เมื่อผู้สังเกตอยู่ที่ตำแหน่งที่หนึ่ง ดวงอาทิตย์จะอยู่ด้านใดของผู้สังเกตคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ ดวงอาทิตย์จะอยู่ทางด้านขวามือค่ะ และที่ตำแหน่งนี้มีแสงตกกระทบขอบกระดาษทางขวามือของตุ๊กตา ดังนั้นเราจะทำเครื่องหมาย อี บนกระดาษทางด้านขวามือตุ๊กตา เพราะเป็นจุดแรกที่เราเห็นแสงตกกระทบค่ะ โดยนักเรียนสามารถบันทึกในแบบบันทึกกิจกรรมได้ดังนี้ค่ะ
นักเรียนสามารถกดพักเพื่อบันทึกกิจกรรม และกดเล่นต่อเพื่อทำกิจกรรมต่อได้เลยนะคะ
เมื่อผู้สังเกตอยู่ที่ตำแหน่งที่สอง ดวงอาทิตย์จะอยู่ด้านใดของผู้สังเกตคะ ถูกต้องค่ะ ดวงอาทิตย์จะอยู่บนศีรษะของผู้สังเกต และที่ตำแหน่งนี้มีแสงตกกระทบทั่วทั้งแผ่นกระดาษเลยค่ะ โดยนักเรียนสามารถบันทึกในแบบบันทึกกิจกรรมได้ดังนี้ค่ะ
นักเรียนสามารถกดพักเพื่อบันทึกกิจกรรม หรือกดเล่นต่อเพื่อทำกิจกรรมต่อได้เลยนะคะ
เมื่อผู้สังเกตอยู่ที่ตำแหน่งที่สาม ดวงอาทิตย์จะอยู่ด้านใดของผู้สังเกตเอ่ย ถูกต้องค่ะ ดวงอาทิตย์จะอยู่ทางซ้ายมือของผู้สังเกต และมีแสงตกกระทบทางด้านซ้ายของกระดาษค่ะ ซึ่งตำแหน่งที่สามจะมีแสงกระทบเป็นจุดสุดท้ายของกระดาษ ดังนั้นเราจะทำเครื่องหมาย
ดับเบิลยู
ที่ซ้ายมือของตุ๊กตาที่มีแสงตกกระทบค่ะ โดยนักเรียนสามารถบันทึกในแบบบันทึกกิจกรรมได้ดังนี้ค่ะ
นักเรียนสามารถกดพักเพื่อบันทึกกิจกรรม และกดเล่นต่อเพื่อทำกิจกรรมต่อได้เลยนะคะ
เมื่อผู้สังเกตอยู่ตำแหน่งที่สี่ ดวงอาทิตย์จะอยู่ด้านใดของผู้สังเกตคะ ถูกต้องค่ะ ดวงอาทิตย์จะอยู่ใต้เท้าผู้สังเกตอีกด้านหนึ่งของโลกค่ะ ดังนั้นผู้สังเกตจะมองไม่เห็นดวงอาทิตย์ และไม่มีแสงตกกระทบบนกระดาษอีกด้วยค่ะ โดยนักเรียนสามารถบันทึกในแบบบันทึกกิจกรรมได้ดังนี้ค่ะ
นักเรียนสามารถกดพักเพื่อบันทึกกิจกรรม และกดเล่นต่อเพื่อทำกิจกรรมต่อได้เลยนะคะ
และในข้อสุดท้าย เมื่อหมุนลูกโลกทวนเข็มนาฬิกาต่อไปอีกสองรอบ นักเรียนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อหมุนลูกโลกทวนเข็มนาฬิกาสองรอบ พบว่าแสงจะตกกระทบบนกระดาษตำแหน่งเดียวกันทุกรอบของการหมุนค่ะ โดยนักเรียนสามารถบันทึกในแบบกิจกรรมได้ดังนี้ค่ะ
นักเรียนสามารถกดพักเพื่อบันทึกกิจกรรม และกดเล่นต่อเพื่อทำกิจกรรมต่อได้เลยนะคะ
สิ่งที่ค้นพบจากการทำกิจกรรม สรุปได้ว่า เมื่อโลกหมุนรอบตัวเองในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ทำให้คนบนโลกจะมองเห็นเหมือนดวงอาทิตย์กำลังเคลื่อนที่ ขึ้นจากขอบฟ้าด้านหนึ่งแล้วสูงขึ้นจนอยู่กลางศีรษะ จากนั้นค่อยๆต่ำลงแล้วตกลับขอบฟ้าอีก ด้านหนึ่งด้านที่คนบนโลกมองเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏพ้นขอบฟ้า จะเรียกว่า ทิศตะวันออก และด้านที่คนบนโลกมองเห็นดวงอาทิตย์ตกลับขอบฟ้าเรียกว่า ทิศตะวันตก และถ้าให้ด้านหน้าของผู้สังเกตเป็นทิศตะวันออก ด้านหลังเป็นทิศตะวันตก ดังนั้นด้านซ้ายมือจะเป็นทิศเหนือ และด้านขวามือจะเป็นทิศใต้ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ครูลูกน้ำหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้และความเข้าใจจากการทำกิจกรรมมากขึ้นนะคะ สำหรับในคาบนี้ไม่มีการบ้าน เพราะเราได้ทำกิจกรรมและบันทึกผลไปพร้อมกันในคาบเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ